สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ไม่ไกลจากสนามบินนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปดูงานติดตั้งระบบ Adamson นะครับ ที่เชียงใหม่ฮอลล์ชั้น สอง ตรงนี้นะครับ กับ Muan More Space นะครับผม ตามผมมาดูข้างในกันครับ ไป
Lighting up when you dance, got your threads dripping with the glitz and the glam. Ain't nothing gonna hold you back. Rolling red carpet everywhere that you go. Talking so smooth, carry on.
และตอนนี้นะครับเราได้อยู่ที่ Muan More Space แล้วนะครับ ที่นี่นะครับก็เลือกใช้เป็น Adamson ทั้งระบบเลยนะครับผมสำหรับ Adamson นะครับเป็นแบรนด์ top ห้า ในโลกนะครับที่ทุกๆวงนะครับให้การยอมรับในการใช้งานคอนเสิร์ตขนาดใหญ่นะครับรวมไปถึงการยอมรับในคุณภาพหลายๆ ศิลปินนะครับที่เป็น international ก็ทัวร์กับแบรนด์นี้นะครับอย่างเช่น Drake หรือว่า Imagine Dragon นะครับก็ใช้ซีรีส์ใหม่ล่าสุดจากทาง Adamson เหมือนกันนะครับและวันนี้นะครับเราได้ยกระบบ Adamson กับมิกเซอร์จาก Allen and Heath นะครับมาติดตั้งไว้ที่จังหวัดเชียงใหม่ใน Muan More Space นะครับเท้าความกลับไปก่อนนะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นจังหวัดเล็กๆ ที่ยังไม่ได้มี live house มีสถานที่แสดงคอนเสิร์ตหรือว่าจัดงานอะไรแบบนี้เยอะนะครับ ทาง owner นะครับก็อยากจะสร้างฮอลล์นี้ขึ้นมานะครับ รวมไปถึงการเลือกใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้าง High Quality ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รองรับกับงานหลากหลายประเภทที่จะเข้ามาใช้ในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของ Muan More Space นะครับ ซึ่ง Sonos Libra นะครับได้รับโจทย์ที่ออกแบบติดตั้งระบบเสียงที่นี่นะครับ เราดูแลตั้งแต่ตัวมิกเซอร์นะครับจาก Allen and Heath หลังจากนั้นก็เป็นระบบ พี เอ จาก Adamson นะครับ ในการใช้งานที่นี่นะครับ คือมีงานค่อนข้างหลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประชุมนะครับ หรือว่างานจัดแสดงต่างๆ รวมไปถึงงานคอนเสิร์ตด้วยนะครับ ก็มีหลาย ๆ ศิลปินนะครับที่จะเข้ามาใช้ที่ฮอลล์นี้ โดยใน part ระบบ พี เอ ของ Adamson นะครับ เราเลือกใช้เป็นรุ่น ไอ เอส Series นะครับจาก Adamson เป็นซีรีส์ที่ออกแบบมาสำหรับงานติดตั้งโดยเฉพาะนะครับ จุดเด่นของซีรีส์นี้นะครับก็จะมีหน้าตาที่ดูเรียบหรูนะครับ เรื่องของ accessory ต่างๆ ก็จะดูเรียบเข้าไปกับตู้นะครับ คือติดไปแล้วนะครับ เหมาะกับสถานที่กลมกลืนไปด้วยกันนะครับผม ตัวหลักนะครับเราใช้ ไอ เอส สิบ พี นะครับจำนวน สอง ใบนะครับ มีขนาด driver สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็เสียงแหลมที่ สาม นิ้วนะครับ ในการออกแบบของตัวนี้นะครับ มีจุดเด่นในเรื่องของ dipole pattern นะครับ ที่จะช่วยบีบเสียงมุมกระจายให้มันไปด้านหน้ามากยิ่งขึ้นสำหรับย่าน low mid frequency นะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถเลือกมุมกระจายเสียงแหลมได้ด้วยนะครับ ก็มี สอง แบบให้เลือกที่นี่นะครับเราเลือกใช้เป็นมุมกระจายเสียงแบบกว้างนะครับ เพื่อที่จะให้ครอบคลุมทั้งหมดของด้านหน้าเวทีนะครับผมสำหรับตัว Subwoofer นะครับเราเลือกใช้เป็นรุ่น ไอ เอส สองหนึ่งเก้า นะครับ มีขนาด driver สิบเก้า นิ้วทั้งหมด สอง driver นะครับ ในที่นี้ก็เลือกใช้ สอง ใบนะครับสำหรับน้ำเสียงของ ไอ เอส สองหนึ่งเก้า นะครับ ก็ออกไปแนวทางที่กระชับก็ได้นะครับ หรือว่าจะลงลึกก็ได้นะครับ ซึ่งค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้งานหลากหลายประเภท เหมาะสมกับห้องนี้นะครับผม สำหรับลำโพงเสริมหรือว่าลำโพง delay ด้านหลังห้องนะครับ เราเลือกใช้เป็น ไอ เอส เจ็ด พี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งในตัว ไอ เอส เจ็ด พี เอ็กซ์ นะครับยังคงเป็นซีรีส์เดียวกันกับตัว main หลักของเราอยู่นะครับ แต่มีขนาดที่เล็กลงมานะครับ driver ขนาด เจ็ด นิ้ว แต่เสียงแหลมยังคง driver ขนาด สาม นิ้วอยู่นะครับ ในกรณีนี้นะครับเรามีลำโพงเสริมด้านหลังห้องนะครับ ก็เพื่อที่จะเติมความชัดเจนของเสียงให้กับผู้คนที่อยู่ด้านหลังห้องด้วยนะครับสำหรับ part Adamson นะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ พี เอ หลังจากนั้นนะครับระบบทั้งหมดนะครับถูกต่อเข้าด้วยกันผ่านตัว Mixer Allen and Heath Avantis นะครับซึ่งตัว Allen and Heath Avantis นะครับมี Input ที่รองรับถึง หกสิบสี่ Input และ สี่สิบสอง Mix Bus นะครับซึ่งเพียงพอและครอบคลุมกับการใช้งานของที่นี่นะครับในงานหลากหลายประเภท และมี Stage Box อยู่ที่ด้านหลังด้วยนะครับ มีจำนวน สี่สิบแปด Input และ สิบหก Output นะครับ โดย Avantis นะครับก็เป็น Mixer คลาสกลางของ Allen and Heath นะครับ แต่จุดเด่นของคลาสนี้นะครับก็สามารถซื้อ Add-on ใน Processing เพิ่มเติมได้นะครับ เหมือนกับ Mix ตัวรุ่นพี่แบบ D-Live นั่นเองนะครับ จุดเด่นของ Avantis ตัวนี้นะครับเป็น เอฟ พี จี เอ Core ทำงานที่ เก้าสิบหก เค เฮิรตซ์ Sample Rate นะครับ ก็จะช่วยให้รายละเอียดของเสียงเก็บมาได้ครบ แล้วก็ทำงานกับลำโพงอย่างสอดคล้องกันนะครับ ในส่วนของ ไอ โอ card ตัวนี้นะครับก็สามารถ add on เพิ่มเติมได้นะครับ ในที่นี่นะครับก็ add on เป็นการ์ด Dante Protocol นะครับสำหรับการใช้งาน Recording วงที่เข้ามาใช้สามารถบันทึก Multitrack กลับไปได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับในอนาคตถ้าอยากมีอุปกรณ์หรือว่าขยายระบบเพิ่มเติมนะครับ เพียงแค่มีอุปกรณ์ Dante เหมือนกันนะครับ แค่มา Connect เข้าระบบเดียวกันจะสามารถทำ ไอ โอ เพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Input Output ก็สามารถใช้งานได้ในอนาคตเพิ่มเติมนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของระบบที่ม่วนเหมาะ Space นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับพี่ผู้จัดการที่ดูแลที่นี่อยู่นะครับ
สวัสดีครับ ซออัครนักบัลลังก์ม่วนเหมาะสเปซเชียงใหม่ครับม่วนเหมาะสเปซก็เป็นพื้นที่ขนาด สี่ร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ ถูกออกแบบมาให้เป็นพื้นที่จัดงานแบบครบวงจรครับ ก็รองรับการจัดงานอีเวนท์ทุกรูปแบบนะครับ โดยที่ผ่านมาก็รองรับงานอีเวนต์มาแล้วหลากหลายรูปแบบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสัมมนา งานเลี้ยงนะครับ งานเวิร์กช็อปฉายหนังสั้นนะครับ งานประกวดต่างๆนะครับ รวมไปถึง showcase สินค้าเปิดตัวสินค้าต่างๆนะครับ โดยที่นิยมมากที่สุดนะครับ ก็คืองานแสดงทางด้านดนตรีนั่นเองนะครับ หรือว่างานคอนเสิร์ตนะครับ โดยตั้งแต่เปิดมาเนี่ยทางเราม่วนเหมาะก็รองรับศิลปินไทยและต่างประเทศมาแล้ว ทั้งศิลปินไทยที่เป็นศิลปินไทยท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ศิลปินไทยระดับประเทศนะครับ รวมๆแล้วกว่า สามสิบ ศิลปินแล้วครับ เอกลักษณ์ของม่วนเหมาะ Space นะครับ ก็คือความยืดหยุ่นของเรานะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆได้ แล้วก็ความครบวงจรของตัวพื้นที่ของเรานะครับ โดยเราจะมีจอ แอล อี ดี นะครับ ยาวประมาณ สิบเอ็ด เมตรนะครับ ให้ลูกค้าสามารถใช้ได้ แล้วก็มีการติดตั้งระบบแสงนะครับ หรือว่า lighting system เนี่ยเต็มรูปแบบนะครับ แบบมืออาชีพเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือ ระบบเสียงของเรานะครับ เราเลือกใช้ของ Adamson ครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยถือว่าเป็นลำโพงที่เสียงดีมาก ก็ส่วนตัวก็เพิ่งเคยมาลองที่นี่นะครับ ลูกค้าที่ที่มาใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มาแล้วก็อยากจะลองเอกลักษณ์ของเขา เพราะว่าจริงๆ Adamson มันไม่ได้มีพบเห็นได้ทั่วไปเนาะถ้าพูดถึงในไทยนะครับ โดยเฉพาะเชียงใหม่เนี่ยแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ ก็หลายคนที่มาใช้หรือว่า Sound Engineer หรือว่าตัวศิลปินเองเนี่ยก็สนใจในการมาลองใช้นะครับ feedback ของลูกค้าที่มาใช้นะครับ บางคนก็บอกเบสแบบสะใจมากกระหึ่มมากนะครับ แล้วก็จริงๆค่อนข้างทำง่ายนะครับ sound ค่อนข้างทำง่าย แล้วก็ครอบคลุมทุกแนว จากที่ดูมาก็จริง ๆ ก็เอาอยู่ทุกแนวจริงๆ เพราะว่าอย่างศิลปินที่มาเล่นที่เราเนี่ยก็มีหลายแนว มีทั้งแบบดีเจทั้งแบบศิลปินแจ๊สเดี่ยวเปียโนไปจนถึงเมทัลก็มาแล้วนะครับ ก็เอาอยู่จริงๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับม่วนเหมาะสเปซนะครับผม ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ทักไปได้เลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ
และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของ Muan More Space นะครับ หากพี่ๆน้องๆครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนหรือว่ามาใช้งานที่นี่นะครับก็จะได้สัมผัสกับคุณภาพยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งนะครับสำหรับโปรเจกต์หน้านะครับผมจะพาไปดูที่ไหนนะครับรอติดตามได้ผ่านทาง Sonos Libra เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวขับรถกลับกรุงเทพก่อนนะครับ บ๊ายบาย